สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะเว้ากันคือเก่า ก็ขึ้นแต่ไถนาคาดนาพี่น้องเอ้ย ลงไฮ่ที่สามแล้ว ลงไฮ่ที่สามแล้วเด้อ แล้วสองไฮ่แล้ว นั่นแหละพี่น้องเอ้ยชีวิต ชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน บ่เฮ็ดก็บ่มีกิน ฮอดยามไร่ยามนามาแล้วก็เอาแหละ ลุยพี่น้องเอ้ย ลุยพี่น้องลุยตื่นแต่เช้าๆพู้น แต่ยังมืดๆพู้นแหละพี่น้องตื่นมาก็รถมอไซค์ติดบ่ได้ รถไถติดยาก <laughs> เพื่อสิลงมาได้แต่ละ ตื่นแต่แต่เช้ามืดพู้น บ่ได้ง่ายง่ายกว่าสิได้กินข้าว แต่ละปี แต่ก็คือว่าแหละเฮ็ดนาไว้พอยามแล้งก็ไคแหน่ พอมีข้าวกิน บ่มีปัญญาสิไปหาเงินมาซื้อข้าวดอกพี่น้องเอ้ย หาเงินใช้ไปวันวันนี่ก็ยังพอแรงแล้ว สิไปหาเงินไปซื้อข้าวกินโอ้ยบ่เก่งปานนั้น สู้ไปพอได้กิน พอมี ข้าว สู้ไปเทื่อ แล้วข้าวพอได้สิ่งที่อยากได้เนาะ พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยคันปีนี้ ข้าวหมานแหน่ก็อยากได้โรงสีน้อยหั้นล่ะ รอไปว่าสิได้ ตามที่คาดไว้บ่ ตามที่คาดไว้ อยากได้โรงสีน้อยก็อะแล้วข้าว รอเบิ่งเนาะ ได้ก็ ปีนี้ก็ขอให้ข้าวงามงาม ดังที่ตั้งใจไว้
มาเถียง
ไร่นี้อาจจะให้มันแล้วอยู่
เมื่อพอดีใครบ่มี
สองงานรุมนี่
มันเมื่อเที่ยงแล้วเมื่อนอนเที่ยงแล้วแล้วแบบก็ก็หลอกกันว่า แต่ก่อนเขาออกมาใครยังทั้งมือขักแล้วดอก มันแข็ง ถ้าคนครับไปเลยมันแข็งพอดี
โอ้มื้อนี้ครึ้ม
สวัสดีพี่น้อง
ครึ้มคักอีหลีมื้อนี้
มื้อนี้วัน <coughs> มื้อนี้อันที่เจ้าสิส่งสการนั่นไม่ข่าวบ่มันคือบ่
คุณฝนตก
อากาศดีอีหลีมื้อนี้ ครึ้มมื้อนี้ครึ้มบ่อยากตกปานใดดอก คันตกก็ตกฝอยๆหั้นล่ะ
มันมีแห้งอยู่นะ
ตกบ่ค่อยแรงดอก
โอ้ยเขามาจิตตัวมันก็เตือนในโทรศัพท์แล้ว
ตกอยู่ดอก ค่อยๆ
อืม
แต่ว่ามันก็ ถือว่าเป็น ความโชคดีชาวนา <laughs> มื้อนี้ถือว่าโอ้ย เทวดาเพิ่นกั้งจ้องให้
ถ้ามันซุกหัวคือว่าเป็นฮะเจียงได้ไปคิ้วก้อยลูก
อยู่ไส
ให้ ได้ตะกร้าลงไปนี่ที่วันที่ที่เช่น้ำแห้งนะ
อืม
มันขึ้นยังไรถือเบิ้งเข้าโนปะตัว
จะบอกคือบ่บอกเขาซะ
เอาท่านได้รอกว่ามันมันอยู่ เที่ยงนะท่านเรียกว่าคนตกนะ
เอาให้แล้วได้อพ่อใหญ่อ้อยสองงานนี่มื้อนี้นะ
เร็วบ่
มันก็สิแล้วอยู่ติมันบ่ได้กันปานใด
เฮาก็ยำมันมืออยู่เนาะ
อืม กล้าเฮาก็พร้อมเบิดแหละ กล้าเฮาก็ได้สามร้อยปลายพู้นจ้ะ
โอ้ดำมือมือตัวนี้
มันง่ายเพราะ
กล้าเข้ากล้าเขาลง
กล้าเฮาน่ะตัวน่ะโอ้ย ลกง่าย
บ่บ่อยากให้จ้างถ้ามันง่ายบ่จ้างก็อย่าสิได้เงิน
ลกง่าย
ยกเอง
ยกมือเดียวก็ลำทีพอสองมือ
บอกอีน้ำโลด บ่จ้างก็อย่าพอดีแล้วเขาสิล่ำเอาเงินฮะ
ลกมือลกน้ำกัน มือกันเนาะ
เขาสิล่ำเอาเขาเสียขาดขนาดเหล่าฮะ
บ่ครับ
ฮะ
บ่ขาดบ่ขาด
ครับนี่ก็คือเดียว
ขาดขาดแต่แต่ ถ้าเทิงมันยังขาดก้าทีทีหนึ่ง เขาแห่งย้อมใส่ย้อมใส่เจ้าเอ้ย สิได้ สิได้เขายังกล้าขาดกล้างามๆเลย
ยกเองยกมือหนึ่งดำอยู่สองมือเขาว่ากันกาดเลย
เขาก็ดำใช่ไหมมือเขาก็ลบ มือก็ดำอีกว่ะ
มันเขาว่างก็ให้เขาลกเฮาก็ลกนำ
จะจ้างนักกว่านั้นถึงจะมือเขาจ้างกว่านั้นบ่เขาจะจ้าง
คือเขาเขาเขามาบ่
จ้างแพงโพด
เราไปหน้าซ้อนที่มือนี่
อืม
จ้างแพงว่ะเกิน
บ่แพงดอก
กูหาหอยยี่ที่เนาะ
โลก้างามๆนี่ เขาไม่ขอลูกคนนี้จะเอาเป็นเท่าไรถูกผู้เดียวไปเลย ไปตัวไปลูกนะบ่มีกาสิง่ายปานนั้นนะเฮาลูกนะ มันเคยง่ายปานนี้
หน่อย
มีแต่กะเจอแต่กะเฒ่า
ข้าเขาต้องกินยันยังไม่ออก
คิดนึกว่ากะบ่ได้ห้องบ่ได้อันหวานลำเลยนะฮะ หวานแต่เดียวหั่นเด้หวานปุ๋ยใส่ตัวเดียวแต่โตขึ้นก็แล้ว เขาบ่ได้ลำจากตาเลยฮะ
ของจะสร้างให้กันเมื่อไร เชื่อ
ไป
ให้มือแกงรถนั่นแหละเมื่อไหร่ก็พอดีเมื่อเลย
โอ้ หายกันบ่
อืมคืนมือนั่นแหละ
ฮะ
เออให้ก็เสีย
มันก็หวานไก่ข่อยแหล้วนั่น
อืมเขาให้สอบไม่ พ้นอีก โอ้ย ว่าใครเขาก็ใครหรอก
อยู่ที่ อันนั้นแหละพวกเมื่อไร
หัวแล้วเมื่อ
เมื่อใช้
เมื่อมันไว้เสีย
โอ้บ่เข้าใจกันเลย
แต่ว่าเจ้าหูฉีดเขาหันไปคนนั้น
ฮะ
เจ้าเขาหันหูฉีดรถไฟไปน้ำพ่อไปแล้ว
ทหาร
เทียน
เขามาใส่แล้วเด้
ไปแล้ว
เขาจะติดเบิ่งเขาก็เมื่อ
เออใครยุใส่ใครแหละเลย
โอ้ยพักแกงให้เนาะพระเจ้า
อืม
ปาดตัวเอง
ว่าจะว่าแกงรถเขาเรียกหอบเมื่อล่ะ แล้วก็มาอีกดอกเมื่อกัน เมื่อกันก็มาอีกดอก
โอ้ย มันก็มาฉันก็ผู้ตาย เมื่อจะเถื่อเลยจ้ะ
โอ้ให้เมื่อให้เมื่อนี่โอ้ย
ก็ได้ว่ามันสั่งเจ้าเมื่อก็นะ
ให้เทิงก็ยังอัน
บ่ได้เพิ่นมา
ที่ใช้เลยเลย
นั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
แค่ครั้งหนึ่งทิ้งขอดเลยนะ
เห็ดคือ
ให้นี่
ครับครับวันคนนี้ข้าง
ควรตกกะ
ตอนแรกก็สิไถไว้พี่น้องคันดำหมดแล้วก็สิไถอันนี้ไว้พอดีม
เงย เงยที่ หอบื้สัตว์ขาดย่างหมดเลย
ออื่นมากับ ขาดเอาโลด
ยัง
ได้ดำไว
ย่างหมดหมดที่มันบัง
แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอน
รอดวางได้ละขาดนะครับ
ดำลงไปอีกจักน้อย
แต่อะไรถึงพวกเขาลบหมดมัน
ใครแต่ก้ามันสูงเนี่ยมันก็
บ่มันคือกาแข็งบ่อยากไปได้ดอกบ่อยากลงไปได้
อืม
หอยดำกายค่ะแหละ
ที่
ดำมันก็เขียวขึ้นเลยได้พี่น้องเอ้ย
ที่
บ่ได้ถาได้เขียวขึ้นเลย
ลำที่เป็นนั่นล่ะเอ้ยยังยังอะไรล่ะ
ของเองเจ้าร้านเจ้า
ฮัดอะไรล่ะฮัดไป
เฮ็ดฟักไว้เดี๋ยวหนุกจะฟ้องอยู่ว่าแบบอยู่ ฟักไว้แล้วก็หนุกตัวเอง
กากะกางามงามพี่น้อง
ถูกข้อหนึ่งนะนี่
ฮะ ก็หนึ่งจุดที่ใส่น่ะ
อืม ข้อหนึ่งก็ได้
ป่าเขารีดำ
ให้เจ้าเห็ดคนเดียวอยู่คนเดียวนี่ ได้บ่เบิดหมัดบ่แล้วนี่ฮันนี่เห็นไปแล้วได้นี่ แล้วบ่อยู่ใช่ เจ้าน่ะเบิดช่องหมัดกระบืนแหละให้เห็นคนเดียวเจ้าน่ะ
อืม
เนี่ยสายเดี๋ยวครัวกับ
เขาอยู่คนเดียวเรียกไปเรียกมาไปแล้วนะ
ถือขอดย่างอีกแล้ว
ใช้เลย เดี๋ยวเขาขี่โค้งขึ้นมาดับอีก
ได้มีอีกนิดหน่อยอีกก็ไปอีกแหละ
อืม
อ้าวพี่อ้อยคือบ่ให้ได้เครื่องให้บ่
ให้หนึ่งจะไม่จังมือจะมาสิออกข้ามือคือกว่า
ให้หนึ่งก็สิได้อยู่มื้อหนึ่ง
น้ำนี่บ่ได้เป่งลงอีกบ่หรือใด
โอ้ลงหัวมันนึกบอกเขาเป็นกู
น้ำไปแล้ว
จริงอีก
ว่าจะเป็นกระเพียงตรงทันในไทย มันสิแดดหรือมันสิบ่แดด
โอ้ยมันบ่ย้านมันแดดดอก มันตกอยู่แล้วฝน
กระเพียงนี่ เพียงอ๋อคนไทยเนี่ย ไอ้ที่ดอกออกก็ดอก
แตกแน่ไฟก็บ่ตาย บ่คักบ่คือบ่ ว่า
อยู่ในไส มาจูดแล้ว
ทั้งถูกมือ ยังอยู่
โอ้
เที่ยงคุ้มที่มองสูงยังบ่ไหว
ตอนนี้ก็ เจ็ดโมง เจ็ดโมง ศูนย์ศูนย์พี่น้อง ระบายน้ำมาก่อน
เบิดว่าสิไปทะเลมันอันนี้ก็เบิดบ่ ไม่ใช่
ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เชื่อดีคนทางบุญ
จะได้ จะไปไหนกันทาง
ถามเราเราเราวิ่งหูเชื่อสิ
จะไปไหนกันทาง
เชื่อใส่เจอ
หน้าพะย่อยครับ เมื่อวานกะให้ไก่กิน ลูกเขยเราก็ได้
มันบ่เลย ถ้ารถมาแล้วเห็นก็ได้ค่ะ
แล้วก็ ลบ เอางานทั้งหมด บอกข้างนี้ออกงูงูเขามาทำงานได้นะการ รถมาส่ง เสียงรถมางูจอดรถมีเสียงอะไรโอ้จ๊ะ
ระวังรักเสียงนี่สิ ตาบอดหูดีบ่
หูดี แล้วก็บริบท
พัดแล้วหูหูก็บอกมัน
งู มันยัง เราเราเขาทำยึดทำทำออกทำจ่าทำทำจ่า
เนี่ยของดี
จ่าเลย
ของดีมันออกที่ตาได้มันตำหมดเลย เลือดออก นี่ต้องต้มไปเลยได้ตัวขาดนะ นี่เมื่อสิต้มมาหั่นอย่าไปตาสิที่ได้ งูก็ได้เขานะ
พอกันไหมพี่น้องขอบคุณอะไรที่มารับชมเด้อ
ต้มเหยียบก็หัน
สบายดี